อยู่กับช่อง Bager and Thank you TV กันนะคะ วันนี้ค่ะอยู่ในเกม Minecraft กันนั่นเองวู้ฮู้ก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้นะคะ กดแล้วก็ไปดูกันเลย วันนี้ค่ะหนูจะสร้างเป็นหนูจะมาสร้างเป็นแบบแบบที่หลบไปจากพวกซอมบี้แถมมีแต่ถ้าเกิดซอมบี้เดินมาพวกซอมบี้ monster อะไรเดินมาจะตายนะคะดูกันนะคะเป็นยังไงนะคะ มาเติมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีนะคะเป็นถังลาวา ถังลาวานะคะ แล้วก็พิษตั้งแบบมันมีสลามพิษตั้งแบบมีสลามนะคะ แล้วก็เป็นคันโยกก็เลสแล้วก็เป็น redstone นะคะ <coughs> ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เรานะคะต้องขุดบ่อเป็นรูแบบนี้นะคะ แต่หนูที่เกียจถ่ายตอนขุดเขามันนานมาก ขุดบ่อรอบๆบ้านนะคะ บ้านที่หนูยกตัวอย่างมาจะเป็นบ้านของวิลเลจเจอร์นะคะ ที่จริงใช้บ้านหลังไหนก็ได้แหละ หนูแค่เอาบ้านหลังนี้มานะคะ นี่ค่ะจะมีวิลเลจเจอร์นอนนี่มีวิลเลจเจอร์เลี้ยงสัตว์อยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราขุดหลุมบ่อประมาณลึกลึกประมาณสองบล็อกนะคะไว้ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะระวังสั่งถังลาวานะคะ ไว้ทั่วหลุมบ่อนะคะ ต้องดูให้จบนะคะคลิปนี้ว่าจะมีทางเข้าด้วยนะคะ อันนี้สามารถสร้างในโหมด Survival ก็ได้นะคะ แต่หนูที่เกียจแบบ หนูที่เกียจสร้างในโหมด Survival หนูก็เลยสร้างในโหมดสร้างสรรค์นะคะ โหมด โหมดถามว่าโหมด Survival ใครที่ยังไม่รู้จักโหมด Survival นะคะ โหมด Survival จะเป็นโหมดแบบที่เราเอาตัวรอดนะคะนะเขาเรียกว่าโหมด Survival นะคะ เรานะคะจะวางโอ้ แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วดับไฟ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 ก่อน ไอ้ ที่หลังหนูไม่ใช้บ้านไม้ในการทำตัวอย่างบ้านมันเกี่ยวกับพวกไฟเราอะ เฮ้ยดินก็เอาด้วยเหรอฮะคุณดิน ไม่น่าเลย ไม่น่ายกตัวอย่างบ้านนั้นเป็นบ้านไม้เลย ทำยากด้วย ไอ้เราวางนะคะถังโอ้ ไฟเริ่มลุกทั่วบ้านแล้ว มีน้ำไหมเนี่ย เร็ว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  เออเออนั่นนั่น เดี๋ยว แล้วมันเริ่มไหม้ หลายที่แล้วเดี๋ยวนะ เฮ้ยคุณจะหนีแล้วเหรอ ไม่น่าเอาบ้านไม้มามาสร้าง มันเริ่มไหม้แล้วนะคะ ทีหลังนะคะเพื่อนจะสร้างบ้านแบบนี้หนูให้แนะนำนะคะ ให้สร้างบ้านพวกหินดีกว่านี่ มันเริ่มไหม้แล้วทุบเลือตรงนี้ออกก่อน ไม่ต้องแบบเลี้ยงสัตว์และอยู่ในบ้านไปเลยวิลเลจเจอร์ เดี๋ยวมันจะไหม้เกรียมไปนะคะ เราจะทุบบริเวณตรงนี้ออกนะคะ มันจะมันมันจะไหม้ไปมากกว่านี้นะคะ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า หนูแนะนำนะคะอย่าสร้างบ้านไม้เดี๋ยวขอร้อง นะมันจะไหม้แบบหนูนะคะ ให้สร้างบ้านพวกหินอะไรแบบนี้ดีกว่า นะคะ มันจะใช้ มันจะไม่ไหม้แบบนี้นะคะ คนแก่คนจะตกใจหมดเคี่ยวคนแก่จะเดินลงไปแหละ เห็นรูว่างตรงไหนใส่ไปหมดนะคะ อันนี้นะคะจะกันได้เฉพาะพวกซอมบี้นะคะ Enderman กันไม่ได้นะคะ ถ้าใครอยากกัน Enderman ก็แนะนำนะคะ ใช้กำแพงเลยดีกว่า Villager มันจะไม่เดินออกมาแน่นอนนะคะ เป็นลาวา ต่อไปนะคะ แป๊บนะ เดี๋ยวขอไปดูแป๊บ มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เนี่ย สมมติไอ้นี่คือลาวานะ ไอ้น้ำมันคือลาวา แล้วเรายกคันยกแบบนี้มันก็จะประมาณนี้ค่ะ วงจรมันจะเป็นประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม <coughs> เอ่อ ทำอะไรต่อนะ แป๊บนะ แป๊บนะ เดี๋ยวขอดูวงจรแป๊บ อือฮึ มันจะมีวง เดี๋ยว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  แป๊บนะ แป๊บนะ ว่าบ้านอยู่ตรงนี้ถูกต้องปะ เออ อย่าลืมคิดถึงเรื่องนั้นพอดีเลย ไปละ เอาไงดีต่อ วงจรนี้มันจะใช้ แล้วทำไมเอวิเลเจอร์มาไม่ยอมล่ะ มันมัวแต่กระโดดเล่นหนึ่งบนที่นอนอ่ะทุกคน ดูสิ ดูดิ ไม่หลับเหรอน้อง เขาเหมือนเขาไม่ยอมหลับอ่ะ เขาเป็นไรก็ไม่รู้ ออกมาช้าละช้าละ อืม ต่อไปนะคะ ที่จริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะ ที่จริงไอ piston ตารางมันไม่ต้องใช้หรอก ไม่ต้อง ทุกคนคะไม่ต้องใช้ piston ตารางนะคะ ใช้แต่ piston ธรรมดาก็พอ มันจะไม่ไหม้ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ เราเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว มันทำได้ ทำได้ ฮึบ อืม รีบทุบ แล้วก็รีบรีบวางนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ งานยากแล้ว เราต้อง อืม ดันคันยกทั้งสองอัน อืม อ๋อ ดันอันเดียวค่ะ มันได้สองอันไปเลย ไม่ มันคือ มันยากแล้ว ตอนนี้หนูกำลังคิดอยู่ว่า อ้าว อ้าว อันเดียวก็ได้แล้วเหรอคุณแกะ เมื่อกี้เห็นแกะมันเดินมานะคะ เดี๋ยวขอลองทดลองแป๊บ เอาเออขอเชิญไปแกะมันตัวใหญ่ แกะมันตัวใหญ่นะคะ มันก็เลยเดินมาผ่านไม่ได้ ก็แบบนี้ไงก็ได้แล้วอ๋อหนูรู้แล้วหนูรู้แล้ว เดี๋ยวนะ Redstone โนทำไมดิ เอ่อต้องทำให้สองอันมัน ได้กันนะนั้นหนูจะวาง เป็นที่ ตัวมันสามารถไต่กำแพงได้หรือเปล่าไม่ได้ ทำไมอันนี้มันไต่กำแพงไม่ได้นะเท redstone เป็นนะหนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูทำไงต่อดี เอา เอาตายแล้ว อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ spawn monster เหรอคะ ท่านผู้ชม หนูเจอ spawn monster แมงมุม เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าเดี๋ยวเจอ spawn monster แมงมุม มันแบบนี้เลยเหรอ หนูไม่ได้ทุบอะไรนะ มันเกิดแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ ปกติมันจะเกิดในถ้ำนะคะเนี่ย โอ้ดิ แบบนี้ก็ได้ด้วย อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว หนูรู้วิธีแล้ว ให้เพื่อนอย่าลืมทำตามหนูนะคะ แบบนี้นะคะ วางลาวาไปรอบๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบล็อกสอง สองคูณสองนะคะ เขาก็ระวังตกลาวาถ้าเกิดใครเล่นในโหมด Survival นะคะ แล้วก็นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้วางลาวาไว้รอบๆนะคะ แล้วก็ไอ้นี้วางไอ้คันโยกไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็วางไอ้ไอ้เนี่ย sticky piston ไว้ตรงนี้นะคะ สมมติเราหนีซอมบี้ไปนะซอมบี้มาแล้วนะคะ มือเราจะเอื้อมไปถึงได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออเอาใหม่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 นะเอาใหม่นะเหมือนซอมบี้วิ่งมาใหม่นะ เมื่อกี้ทำให้ติดเดี๋ยวเอาใหม่นะอ่าซอมบี้มาแล้ว อืม ก็กดนี่นะคะกดปิดนะคะ นี่ได้นะคะเนี่ยว่าซอมบี้มันจะกระโดดมาไม่ได้นะคะ ต้องรีบๆกดปิดเลยนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เอานะคะจะ เนี่ยมันได้นะคะ ได้อยู่นะเอ้ยได้นะคะได้ใครอยากเอาวิธีนี้ไปใช้นะคะถ้าสามารถใช้ได้นะคะปิดคลิปกันดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้นะคะกดแล้วก็บ๊ายบาย